มาดูเบื้องหลังตัดต่อคลิปมังกรของ Growth Design by กันโอแกนีกันค่ะ ดูตัวอย่างก่อนแล้วไปดูวิธีทำกันค่ะ อ่า ก็จะได้แบบนี้ คลิปนี้กันจะให้ดูวิธีเชื่อมมังกรเข้ากับภาพคน ให้ดูเนียนด้วยเทคนิคอะไรไปดูกันค่ะ ขอทำตัวอย่างให้ดูตรงท้ายคลิปนี้แล้วกันค่ะ แตะไปที่เครื่องหมายบวกนี้เพื่อนำคลิปมังกรเข้ามาค่ะ นี่จะได้คลิปมังกรเข้ามาแล้วค่ะ แล้วตรงด้านล่างมีปุ่มเพิ่ม Overlay แตะเข้าไปเพื่อนำรูปภาพคนเข้ามานะคะ กันเลือกภาพนี้ค่ะ แตะเพิ่ม ได้ภาพมาแล้วขยับลงมาด้านล่าง ขยายให้เต็มจอ แนะนำว่าควรจะเป็นภาพขนาดหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่บังตัวมังกรค่ะ แล้วก็ดึงภาพคนให้มีความยาวเท่ากับคลิปมังกร ต่อไปจะเป็นเทคนิคเชื่อมคลิปมังกรให้เข้ากับภาพคนค่ะ แตะไปที่ภาพคน ที่แถบเมนูด้านล่าง เลื่อนไปทางขวา หาคำว่า Mask ค่ะ แตะที่แนวนอน แล้วก็แตะอีกครั้งเพื่อตั้งค่า แตะที่แถบเมนูหมุน แล้วก็เลื่อนไปให้ได้ลบหรือบวก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ เลื่อนเส้นสีเหลืองให้อยู่ระหว่างรอยต่อภาพทั้งสองค่ะ แตะที่ลูกศรสีขาวดึงออกจากเส้นเหลือง นี่เชื่อมภาพได้เนียนกริบเลย <laughs> เป็นไงกันบ้างคะ ไม่ได้ยากเลยใช่ไหม โอเค แล้วเราไปดูผลงานกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยจุดไหน เม้นถามใต้คลิปไว้ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดใจ กดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดสิ่งดีๆนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ